สวัสดีครับ กลับมาพบกับการคุยเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันในกฎหมายฉบับหนึ่งที่มีผลมากๆ กับการวางรากฐานพัฒนาคนของไทยเลย นั่นคือพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ พศ 2545 ครับ การศึกษาเนี่ยสำคัญมากนะครับ กฎหมายฉบับนี้ก็เหมือนเป็นพิมพ์เขียว ที่กำหนดแนวทางให้เด็กไทยทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษา
ใช่ค่ะ ถือเป็นหลักประกันขั้นพื้นฐานเลยนะคะว่าเด็กๆในวัยที่กำหนดเนี่ยจะต้องได้รับการศึกษา ซึ่งจำเป็นมากๆค่ะสำหรับการพัฒนาตัวเอง แล้วก็เป็นพลเมืองที่ดีของสังคม
สำหรับการคุยวันนี้ แหล่งข้อมูลหลักของเราก็คือตัวบทพรบการศึกษาภาคบังคับ พศ 2545 ฉบับเต็มเลยนะครับ เราจะมาลองสกัดเนื้อหาสำคัญทำความเข้าใจความหมาย บทบาทหน้าที่และก็เรื่องการบังคับใช้ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆว่ากฎหมายนี้เกี่ยวข้องยังไง ส่งผลต่อเด็กผู้ปกครองแล้วก็หน่วยงานรัฐยังไงบ้าง
ค่ะ เป้าหมายก็คือทำความเข้าใจกลไกที่กฎหมายวางไว้เนาะเพื่อให้มั่นใจว่าการศึกษาภาคบังคับเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงตามเจตนารมณ์ไม่ใช่แค่ตัวหนังสือค่ะ
เยี่ยมเลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า ว่าอะไรคือสาระสำคัญจริง ๆ ของกฎหมายฉบับนี้ ใครมีบทบาทหลัก แล้วมันมีผลในทางปฏิบัติยังไงบ้างครับ
ค่ะ เริ่มที่ภาพรวมก่อนนะคะ พรบฉบับนี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2546 นะคะ คือวันถัดจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ก็คือ 31 ธันวาคม 45 ประเด็นสำคัญมาก ๆ คือ การมีกฎหมายฉบับนี้เนี่ย มันเป็นการยกเลิกพรบประถมศึกษา พศ 2523 ที่ใช้กันมานานก่อนหน้านั้นไปเลยค่ะ
อ๋อ การยกเลิกกฎหมายเก่าแล้วใช้ฉบับใหม่นี่ น่าจะมีเหตุผลสำคัญอยู่เบื้องหลังแน่ ๆ เลย ทำไมถึงต้องเปลี่ยนล่ะครับตอนนั้น
เหตุผลหลักเลยนะคะ ที่ระบุไว้ในหมายเหตุท้ายพรบเลยก็คือ เพื่อปรับปรุงกฎหมายประถมศึกษาให้มันสอดคล้องกับกฎหมายการศึกษาแห่งชาติค่ะ ซึ่งตอนนั้นถือเป็นกฎหมายแม่บทหลักด้านการศึกษาของไทยเลยนะคะ กฎหมายการศึกษาแห่งชาติฉบับนั้นเนี่ยวางหลักการสำคัญไว้หลายอย่าง รวมถึงการกำหนดให้พ่อแม่หรือผู้ปกครองนะคะ มีหน้าที่โดยตรงเลยที่จะต้องจัดให้ลูกหลานหรือเด็กในความดูแลได้รับการศึกษาภาคบังคับค่ะ
การศึกษาภาคบังคับที่ว่านี่ ขอบเขตมันคือแค่ไหนครับ กี่ปี ตั้งแต่ชั้นไหนถึงชั้นไหน พอจะระบุได้ไหมครับ
ตามเจตนารมณ์ของกฎหมายการศึกษาแห่งชาติ แล้วก็ที่ระบุชัดๆ ในพรบการศึกษาภาคบังคับฉบับนี้เลยนะคะกำหนดไว้ที่ 9 ปีค่ะ คือตั้งแต่เด็กอายุย่างเข้าปีที่ 7 ก็ต้องเข้าเรียนในสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ไปจนถึงอายุย่างเข้าปีที่ 16 เว้นแต่ว่าเด็กคนนั้นจะสอบไล่ได้ชั้นปีที่ 9 ของการศึกษาภาคบังคับ คือป.1 ถึงม.3 อะค่ะ ได้ก่อนที่จะอายุครบ 16 ปีบริบูรณ์ อันนั้นก็ถือว่าสำเร็จตามกฎหมายแล้ว
9 ปีนะครับ ตั้งแต่อายุ 7 ถึง 16 เว้นแต่จะจบม .3 ก่อน ชัดเจนครับ ทีนี้เพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายมันไปในทางเดียวกัน ตัวพรบเองก็คงต้องนิยามคำศัพท์เฉพาะที่สำคัญสำคัญไว้ด้วยใช่ไหมครับ มีคำไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษหรือมีความหมายต่างจากที่เราเข้าใจกันทั่วไปบ้างไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ ในมาตรา 4 นี่เขาให้นิยามคำสำคัญไว้หลายคำเลยที่จำเป็นต้องเข้าใจให้ตรงกันนะคะ ก็เช่น การศึกษาภาคบังคับ อันนี้หมายถึงการศึกษาตั้งแต่ชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 9 ของการศึกษาขั้นพื้นฐานตามหลักสูตรที่กำหนดนะคะ เด็กในกฎหมายนี้ก็จะหมายถึงเด็กที่อายุย่างเข้าปีที่ 7 จนถึงอายุย่างเข้าปีที่ 16 ยกเว้นคนที่สอบได้ชั้นปีที่ 9 ไปแล้ว สถานศึกษาก็คือโรงเรียนหรือสถานศึกษาทุกประเภทที่เปิดสอนระดับนี้นะคะ
แล้วคำว่าผู้ปกครองล่ะครับ ปกติเราจะนึกถึงแค่พ่อแม่หรือผู้ปกครองตามกฎหมาย กฎหมายนี้มองคำนี้กว้างแค่ไหนครับ
อือหือ ประเด็นนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆค่ะ แล้วก็สะท้อนเจตนารมณ์กฎหมายได้ดีเลย เพราะนิยามคำว่าผู้ปกครองในมาตรา 4 เนี่ยนะคะ กว้างกว่าที่เราเข้าใจกันเยอะมาก ไม่ได้จำกัดแค่บิดามารดาหรือพ่อหรือแม่ที่เป็นผู้ใช้อำนาจปกครอง หรือผู้ปกครองตามปพพเท่านั้นนะคะ แต่ยังขยายความให้รวมถึงบุคคลซึ่งเด็กอาศัยอยู่ด้วยเป็นประจำ หรือบุคคลซึ่งเด็กอยู่รับใช้การงานด้วยค่ะ
โห นี่ประเด็นสำคัญเลยนะครับ แสดงว่าความรับผิดชอบในการส่งเด็กเข้าเรียนนี่ ไม่ได้จำกัดแค่พ่อแม่ตามสายเลือด หรือตามกฎหมาย แต่ใครก็ตามที่รับเด็กมาดูแล ให้พักอาศัยด้วยประจำ หรือแม้กระทั่งนายจ้างที่เด็กไปทำงานรับใช้ ก็อาจจะถูกนับว่าเป็นผู้ปกครอง แล้วก็มีหน้าที่ตามกฎหมายนี้ด้วย
ถูกต้องค่ะ นี่เป็นแง่มุมที่สำคัญมาก ๆ ของกฎหมายนี้เลย เป็นการออกแบบเพื่ออุดช่องว่าง กรณีที่เด็กอาจจะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่โดยตรง อาจจะอยู่กับญาติพี่น้องคนอื่น หรือแม้กระทั่งอยู่ในสถานประกอบการบางรูปแบบ กฎหมายก็พยายามครอบคลุมให้คนเหล่านั้น ต้องรับผิดชอบให้เด็กได้เรียนหนังสือด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีนิยามของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น คณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษา หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออปทที่เราเรียกกันนะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดของโรงเรียน แล้วก็พนักงานเจ้าหน้าที่ อันนี้ก็คือคนที่รมวศึกษาธิการแต่งตั้ง ให้มีอำนาจหน้าที่ปฏิบัติตามพรบนี้นะคะ
การขยายนิยามผู้ปกครองนี่ทำที่เห็นภาพชัดขึ้นเลยครับว่า กฎหมายพยายามสร้างตาข่ายความรับผิดชอบให้กว้างขึ้นจริง ๆ พอเราเข้าใจนิยามคำสำคัญแล้ว มันก็นำไปสู่คำถามว่า แล้วใครมีบทบาทหน้าที่อะไรบ้างล่ะครับ เพื่อให้การศึกษาภาคบังคับนี้มันเกิดขึ้นได้จริง
ค่ะ กฎหมายก็กำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบไว้หลายส่วนเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ระดับหน่วยงานกำกับดูแลเลย ตามมาตรา 5 เนี่ยกำหนดให้คณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษา หรืออปทแล้วแต่กรณีนะคะ มีหน้าที่ต้องประกาศรายละเอียดเกี่ยวกับการส่งเด็กเข้าเรียนในสถานศึกษาของตัวเอง ต้องประกาศให้ผู้ปกครองทราบล่วงหน้าเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 1 ปีค่ะ
ประกาศล่วงหน้า 1 ปีเลยเหรอครับ เพื่ออะไรครับ แล้วต้องประกาศเรื่องอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็เพื่อให้ผู้ปกครองได้เตรียมตัวไงคะ รายละเอียดที่ต้องประกาศก็เช่น เกณฑ์อายุของเด็กที่จะรับเข้าเรียนในปีนั้นๆ การจัดสรรโอกาสเข้าเรียนระหว่างโรงเรียนต่างๆ ในเขต หรือในสังกัดอปทนั้นๆนะคะ แล้วก็ข้อมูลอื่นๆ ที่จำเป็น วิธีการประกาศก็ต้องชัดเจนค่ะ คือต้องปิดประกาศไว้ที่สำนักงานเขต หรือสนงอปท แล้วก็ที่โรงเรียนทุกแห่งในสังกัด และที่สำคัญคือต้องแจ้งเป็นหนังสือให้ผู้ปกครองของเด็ก ที่จะต้องเข้าเรียนในปีนั้นๆทราบด้วยค่ะ
โอ้โห เป็นการให้ข้อมูลที่ค่อนข้างทั่วถึงเลยนะครับ และหน้าที่โดยตรงของผู้ปกครองตามกฎหมายนี้แหละครับ คืออะไร
หน้าที่หลักและสำคัญที่สุดของผู้ปกครองเลยนะคะ ตามมาตรา 6 คือต้องส่งเด็กเข้าเรียนในสถานศึกษาค่ะ อันนี้เป็นภาระหน้าที่โดยตรงตามกฎหมายเลย แต่ก็มีความยืดหยุ่นอยู่บ้างนะคะ ในมาตราเดียวกันก็เปิดช่องไว้ว่า ถ้าผู้ปกครองร้องขอเนี่ย สถานศึกษาก็สามารถพิจารณาผ่อนผัน ให้เด็กเข้าเรียนก่อน หรือหลังอายุตามเกณฑ์ได้ แต่ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือกปทกำหนดไว้นะคะ
น่าสนใจครับที่กฎหมายไม่ได้กำหนดแค่หน้าที่ผู้ปกครอง แต่ยังดึงภาคส่วนอื่นในสังคม เข้ามามีส่วนร่วมด้วยอย่างที่เห็นในมาตรา 11 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จุดนี้เป็นอีกกลไกที่น่าสนใจมาก มาตรา 11 กำหนดว่า ในกรณีที่มีเด็กที่ยังไม่พ้นเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับ แต่ได้ไม่เข้าเรียน มาอาศัยอยู่กับบุคคลใดก็ตาม ที่ไม่ใช่ผู้ปกครองตามนิยามเมื่อกี้นะคะ แล้วผู้ปกครองตัวจริงก็ไม่ได้อยู่ด้วย บุคคลนั้นมีหน้าที่ต้องแจ้งข้อมูลให้สำนักงานเขตพื้นที่ หรืออปทในพื้นที่ทราบ ภายใน 1 เดือนนับตั้งแต่วันที่เด็กมาอาศัยอยู่เลยค่ะ
โห นี่เหมือนเป็นการสร้างกลไกให้คนในชุมชนหรือคนรอบข้าง ช่วยกันสอดส่องดูแลเลยนะครับ ถ้าเจอเด็กวัยเรียนที่ควรจะอยู่โรงเรียน แต่กลับไม่ได้เรียน ก็มีหน้าที่ต้องแจ้งให้หน่วยงานรัฐทราบ
ถูกต้องค่ะ เป็นความพยายามสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังทางสังคม เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กหลุดจากระบบไปโดยไม่มีใครรู้เรื่องเลย นอกจากหน้าที่ของผู้ปกครองและคนทั่วๆไปแล้ว กฎหมายยังกำหนดบทบาทอำนาจหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่ไว้อย่างชัดเจนด้วยค่ะ ตั้งแต่มาตรา7ถึง10 เลย
พนักงานเจ้าหน้าที่เหล่านี้มีอำนาจหน้าที่อย่างไงบ้างครับ ดูเหมือนจะเป็นกลไกสำคัญในการบังคับใช้กฎหมายเลยนะครับ
ค่ะ ประเด็นเรื่องอำนาจหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่นี่ต้องขยายความนิดนึงนะคะ เพราะค่อนข้างชัดเจนและมีนัยสำคัญมาก ตามมาตรา 7 เนี่ยกำหนดให้พนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจเข้าไปในสถานที่ต่างๆ ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นบ้าน สถานประกอบการหรือที่ไหนก็ตาม ในช่วงเวลากลางวันนะคะ หรือในเวลาทำงานของสถานที่นั้น เพื่อตรวจสอบการเข้าเรียนของเด็กได้ค่ะ
เข้าไปตรวจสอบได้ถึงในบ้านหรือที่ทำงานเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพื่อดูว่ามีเด็กในวัยการศึกษาภาคบังคับที่ไม่ได้เข้าเรียนอยู่ในที่นั้นหรือเปล่า หากตรวจพบเด็กที่ไม่ได้เข้าเรียน พนักงานเจ้าหน้าที่มีหน้าที่ต้องแจ้งให้ผู้ปกครองส่งเด็กเข้าเรียนตามกฎหมายนะคะ แล้วก็ต้องรายงานผลให้คณะกรรมการเขตหรืออปททราบด้วย ในกรณีที่ดำเนินการเองไม่ได้ ก็ต้องรายงานให้หน่วยงานต้นสังกัดเขาดำเนินการต่อไปค่ะ
ถือว่ามีอำนาจพอสมควรเลยนะครับ แล้วในการปฏิบัติหน้าที่มีข้อกำหนดอะไรเพิ่มเติมไหมครับ เช่น ต้องแสดงตัวก่อนหรืออะไรแบบนี้
มีค่ะ มาตรา 8 กำหนดว่าในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย พนักงานเจ้าหน้าที่ต้องแสดงบัตรประจำตัวต่อคนที่เกี่ยวข้องเสมอ และมาตรา 9 ก็กำหนดให้คนที่เกี่ยวข้องต้องให้ความสะดวกตามสมควรด้วยนะคะ ที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือ มาตรา 10 ที่ระบุสถานะทางกฎหมายของพนักงานเจ้าหน้าที่ไว้ชัดเจนว่า ในการปฏิบัติหน้าที่ตามพรบนี้ ให้ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาเลยค่ะ
อ๋อ เป็นเจ้าพนักงานตามปอาญาเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งหมายความว่าถ้ามีการขัดขวางการทำงาน หรือดูหมิ่น ก็อาจจะมีความผิดตามกฎหมายอาญาได้ แล้วตัวเจ้าหน้าที่เองก็ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยค่ะ
กลไกดูเหมือนจะครบวงจรนะครับ ทั้งส่งเสริมให้ข้อมูลกำหนดหน้าที่ผู้ปกครองให้สังคมช่วยสอดส่อง มีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ทีนี้มีอีกประเด็นที่สำคัญมากๆเลยคือเรื่องของเด็กกลุ่มพิเศษ กฎหมายฉบับนี้ให้ความสำคัญกับพวกเขายังไงบ้างครับ
ประเด็นนี้เป็นหัวใจสำคัญอีกอย่างของพรบฉบับนี้เลยค่ะ สะท้อนหลักการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังได้ชัดเจนมาก มาตรา 12 ได้กำหนดไว้อย่างละเอียดเลยค่ะ ว่าให้กระทรวงศึกษาธิการ คณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษา อปท แล้วก็สถานศึกษาต้องร่วมกันจัดการศึกษาเป็นพิเศษ ให้แก่เด็กที่มีความต้องการพิเศษต่างๆ ค่ะ
คำว่าเด็กที่มีความต้องการพิเศษในที่นี้ ครอบคลุมกลุ่มไหนบ้างครับ กว้างแค่ไหนครับ
กฎหมายระบุไว้ค่อนข้างกว้างและครอบคลุมมากเลยค่ะ ได้แก่เด็กที่มีความบกพร่องทางร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์ หรือสังคม การสื่อสารและการเรียนรู้ หรือมีร่างกายพิการหรือทุพพลภาพ หรือเป็นคนที่ไม่สามารถพึ่งตนเองได้ หรือไม่มีผู้ดูแล หรือเป็นผู้ด้อยโอกาส นอกจากนี้ยังรวมถึงกลุ่มเด็กที่มีความสามารถพิเศษด้วยนะคะ
กว้างขวางจริง ๆ ครับ แล้วการจัดการศึกษาให้เด็กกลุ่มนี้ต้องทำยังไงเป็นพิเศษครับ
ช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อประกันโอกาสและความเสมอภาคในการได้รับการศึกษาภาคบังคับค่ะ
การระบุเรื่องการประกันโอกาสและความเสมอภาคไว้อย่างชัดเจนนี้ ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ แสดงว่ากฎหมายไม่ได้มองแค่ว่าต้องให้เรียน แต่ต้องให้เรียนได้อย่างเหมาะสม เท่าเทียมด้วย ทีนี้เมื่อมีข้อกำหนด มีหน้าที่ มีอำนาจ ก็ย่อมต้องมีบทลงโทษสำหรับกรณีที่ไม่ปฏิบัติตาม กฎหมายนี้กำหนดบทลงโทษไว้อย่างไรบ้างครับ
เว้ยค่ะ เริ่มจากผู้ที่มีหน้าที่โดยตรงคือผู้ปกครองนะคะ ถ้าฝ่าฝืนมาตรา 6 คือไม่ส่งเด็กเข้าเรียนโดยไม่มีเหตุอันควร มาตรา 13 กำหนดโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาทค่ะ ส่วนกรณีของการขัดขวาง หรือไม่ให้ความสะดวกแก่พนักงานเจ้าหน้าที่ตามมาตรา 9 นะคะ มาตรา 14 ก็กำหนดโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาทเช่นกันค่ะ
โทษปรับ 1,000 บาทอาจจะดูไม่สูงมากนักนะครับในยุคปัจจุบัน แต่ก็ถือเป็นสัญลักษณ์ว่านี่คือหน้าที่ตามกฎหมาย และมีโทษสำหรับกรณีอื่นๆอีกไหมครับ เช่น กรณีที่คนอื่นที่ไม่ใช่ผู้ปกครองเป็นต้นเหตุให้เด็กไม่ได้เรียน
มีค่ะ และโทษหนักขึ้นด้วยนะคะ ตรงนี้สะท้อนความสำคัญที่กฎหมายให้น้ำหนักกับเรื่องนี้ มาตรา 15 ระบุว่า ผู้ใดปราศจากเหตุอันสมควร กระทำการใด ๆ อันเป็นเหตุให้เด็กมิได้เข้าเรียนในสถานศึกษาตามพระราชบัญญัตินี้ ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทค่ะ สังเกตคำว่าผู้ใดนะคะ ซึ่งกว้างกว่าแค่ผู้ปกครอง อาจจะหมายถึงนายจ้างที่จ้างเด็กทำงานจนไม่มีเวลาเรียน หรือบุคคลอื่นใดก็ตามที่การกระทำของตนเป็นเหตุโดยตรงให้เด็กไม่ได้เรียน ก็ถือว่ามีความผิดตามมาตรานี้ได้ค่ะ
แสดงว่ากฎหมายไม่ได้มองแค่ความรับผิดชอบของผู้ปกครอง แต่ยังมองไปถึงปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ ที่อาจจะมาขัดขวางโอกาสทางการศึกษาของเด็กด้วย
ถูกต้องค่ะ และยังมีอีกกรณีหนึ่งที่เกี่ยวกับหน้าที่การแจ้งข้อมูลตามมาตรา 11 นะคะ คือหากบุคคลที่ไม่ใช่ผู้ปกครอง แต่มีเด็กที่ไม่ได้เรียนมาอาศัยอยู่ด้วย แล้วไม่แจ้งข้อมูลให้หน่วยงานทราบภายในกำหนด หรือจงใจแจ้งข้อมูลเท็จ มาตรา 16 ก็กำหนดโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทเช่นกันค่ะ มีส่วนของบทเฉพาะกาลอยู่ค่ะ เช่น มาตรา 19 ที่ช่วยสร้างความต่อเนื่องในการบังคับใช้กฎระเบียบ โดยระบุว่าบรรดากฎกระทรวงประกาศระเบียบข้อบังคับหรือคำสั่งต่างๆ ที่เคยออกตามพรบประถมศึกษา 2523 ฉบับเดิมนะคะ หากไม่ขัดหรือแย้งกับพรบฉบับใหม่นี้ ก็ให้ยังคงใช้บังคับได้ต่อไป จนกว่าจะมีกฎกระทรวงประกาศหรือระเบียบใหม่ตามพรบนี้ออกมาใช้บังคับค่ะ
แล้วใครคือผู้มีอำนาจหน้าที่หลัก ในการดูแลให้กฎหมายฉบับนี้บังคับใช้ไปได้ด้วยดีครับ
มาตรา 20 ระบุไว้ชัดเจนค่ะว่าให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ ซึ่งหมายความว่าท่านมีอำนาจในการแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ รวมถึงออกประกาศหรือกฎกระทรวงต่างๆ ที่จำเป็น เพื่อให้การปฏิบัติตามพรบนี้เป็นไปอย่างเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพค่ะ
ครับ เราได้ไล่เรียงกันมาตั้งแต่ภาพรวม ที่มาเหตุผล นิยามศัพท์สำคัญ โดยเฉพาะคำว่า ผู้ปกครองที่ความหมายกว้างกว่าปกติ หน้าที่ความรับผิดชอบของฝ่ายต่างๆ ทั้งหน่วยงานรัฐ ผู้ปกครอง คนทั่วไป กลไกการตรวจสอบของพนักงานเจ้าหน้าที่ การให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับเด็กกลุ่มพิเศษ รวมถึงบทลงโทษ บทเฉพาะกาล สรุปแล้ว ทั้งหมดนี้เมื่อมองภาพรวม เราจะกลั่นกรองหัวใจหลักของพรบการศึกษาภาคบังคับ พ.ศ. 2545 ออกมาได้ยังไงบ้างครับ
ถ้าจะสรุปแก่นสำคัญที่สุดนะคะ ก็คือการที่กฎหมายฉบับนี้ได้วางกรอบกติกาที่ชัดเจนและค่อนข้างหนักแน่น เพื่อยืนยันสิทธิและหน้าที่ของเด็กไทยทุกคน ในช่วงอายุย่างเข้าปีที่ 7 ถึงย่างเข้าปีที่ 16 ที่จะต้องได้รับการศึกษาภาคบังคับเป็นเวลา 9 ปีค่ะ กฎหมายนี้ไม่ได้เป็นแค่การประกาศสิทธิเฉยๆ แต่ยังกำหนดกลไกและผู้รับผิดชอบไว้อย่างเป็นระบบ ตั้งแต่ผู้ปกครอง ซึ่งนิยามไว้กว้างมาก บุคคลอื่นในสังคมที่ต้องช่วยสอดส่อง ไปจนถึงหน่วยงานของรัฐ ตั้งแต่ระดับกระทรวง เขตพื้นที่ อปท และสถานศึกษา ให้ต้องร่วมกันทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นจริงค่ะ
รวมถึงการเน้นย้ำเรื่องการดูแลเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ให้ได้รับการศึกษาที่เหมาะสมและเท่าเทียม แล้วก็การมีบทลงโทษ เพื่อเป็นหลักประกันให้กฎหมายมีผลในทางปฏิบัติด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะ หากเรามองในภาพที่ใหญ่ขึ้น กฎหมายฉบับนี้ ถือเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางสังคมที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เป็นการสร้างหลักประกันด้านโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นปัจจัยชี้ขาดในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากร ลดความเหลื่อมล้ำ แล้วก็สร้างพลเมืองที่มีศักยภาพสำหรับอนาคตของประเทศเลยค่ะ
ฟังดูเป็นกฎหมายที่มีหลักการที่ดีนะครับ มีความตั้งใจที่ครอบคลุม และก็พยายามอุดช่องว่างต่างๆ ได้อย่างน่าสนใจ แต่แน่นอนว่าการมีกฎหมายก็เป็นแค่จุดเริ่มต้น การนำไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลสัมฤทธิ์จริงอย่างสมบูรณ์นั้น ก็คงยังมีความท้าทายอยู่เสมอ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นประเด็นที่น่าชวนขบคิดต่ออย่างยิ่งเลยค่ะ แม้ว่าพรบการศึกษาภาคบังคับ 2545 จะวางกรอบ วางกลไกทั้งส่งเสริม สนับสนุน ติดตามตรวจสอบ และมีบทลงโทษไว้ค่อนข้างรัดกุมแล้วก็ตาม แต่คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องถามตัวเองและสังคมต่อไปก็คือ ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยยังมีความท้าทายอะไรอีกบ้างที่ซ่อนอยู่ ที่ทำให้เด็กทุกคน โดยเฉพาะกลุ่มที่เปราะบางที่สุด เช่น เด็กยากจน เด็กในพื้นที่ห่างไกล เด็กกลุ่มชาติพันธุ์ เด็กข้ามชาติ หรือเด็กที่มีความต้องการพิเศษในรูปแบบต่างๆ ยังคงเผชิญอุปสรรคในการเข้าถึง หรือไม่สามารถสำเร็จการศึกษาภาคบังคับได้อย่างมีคุณภาพ และได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกันอย่างแท้จริง กฎหมายที่มีอยู่มันเพียงพอหรือยัง หรือเราต้องพัฒนากลไก แนวทางปฏิบัติ หรือการสนับสนุนรูปแบบไหนเพิ่มเติม เพื่อให้เจตนารมณ์อันดีงามของกฎหมายฉบับนี้ สามารถแปรเปลี่ยนเป็นความจริงที่สัมผัสได้สำหรับเด็กทุกคนอย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปอีกคะ
สุด เพื่ออนาคตของเด็กและสังคมไทยได้ยังไง วันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์ที่ละเอียดลึกซึ้งมากครับ
ยินดีเสมอค่ะ ก็หวังว่าการคุยของเราวันนี้จะช่วยสร้างความเข้าใจในสาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ แล้วก็เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ